สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะครับ อยู่กับผมโอ๊ตละทีครับ
แก้มยานิสาค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเราสองคนนะครับอยู่ในวันเปิดกล้องมนตราฟ้าฟื้นและก็บวงสรวงเล็ก ๆ นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลยดีกว่า
บวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยพร้อมเปิดกล้องถ่ายทำเป็นคิวแรกค่ะสำหรับละครเรื่องมนตราฟ้าฟื้นจากค่ายเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์นักแสดงสวยหล่อตามคาแรคเตอร์ในชุดพีเรียดนำทีมโดยพระนางโอ๊ตรัตทีและแก้มยานิสาพร้อมด้วยฝ้ายสุภาพรหมูภูสนะเชอเชอลีและรองเขามูลคดี ซึ่งเรื่องนี้เป็นละครอิงวรรณคดีไทยอย่างขุนแผน แต่จะพูดถึงตัวละครสร้อยสุคนธาเมียอีกคนของขุนแผนที่ไม่ได้เอ่ยถึงในวรรณคดี จะเข้มข้นขนาดไหนรอชมเลยค่ะ ซึ่งเบื้องหลังการถ่ายทำวันแรกนักแสดงแต่ละคนตื่นเต้นกับบทบาทใหม่ที่ได้รับโดยเฉพาะแก้มและฝ้ายที่ได้ใส่ชุดไทยสวยๆเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกที่ใส่ชุดไทยเล่นละครแบบนี้ แต่ว่ายังดีหน่อยที่เรายังไม่ต้องพูด วันนี้มาประเดิมชิลๆเป็นฉากแบบตื่นมาสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือเรื่องแรกที่ฝ้ายเล่นเป็นคนดีและเรียบร้อย ตั้งแต่ที่เล่นมาเล่นละครมาคือเรื่องนี้คือเรื่องเดียวที่ทำให้ฝ้ายเรียบร้อยได้ขนาดนี้ เราเป็นคนพูดเร็วค่ะ เราเป็นคนพูดเร็วแต่เราไม่ค่อยได้ใช้พูดง่ายๆ เราไม่ได้ใช้คำพูดแบบสมัยก่อนทำการบ้านมาแล้วนะ ก็ว่าตัวเองแบบพูดช้าแล้วนะ ยังไม่ช้าเท่า ใช่ค่ะช้าช้าของฝ้ายคือเท่ากับพอดี
สนุกดีนะเพราะเป็นเรื่องที่ เขาเข้าใจเขียนเรื่อง รู้สึกว่ามันน่าติดตามอ่ะ
เห็นคิวแรกแล้วก็เบื้องหลังเนี่ยยังสนุกขนาดนี้นะครับ นี่ยังไม่ถึงทั้งหมดเลยนะ มันมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ ฝากคุณผู้ชมรอชมมนตราฟ้าฟื้นด้วยครับ
มีความคืบหน้าในกองละครยังไง เส้นทางบันเทิงจะนำภาพบรรยากาศมาให้ชมกันอีกครั้งนะคะ ส่วนข่าวนี้ตามบูมกิตก้องและพิงพลอยประภาวดี มาร่วมงานแถลงข่าวการแสดงแสงสีเสียง ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ที่วัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 29 มกราคมนี้ค่ะ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เพื่อเฉลิมฉลองครบ 31 ปี ที่ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ภายในงานมีการจัดพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยขบวนแห่และการแสดงรำซึ่งบูมและพิงพลอยสวยหล่อในชุดไทยประยุกต์และในวันงานจริงทั้งคู่จะได้ร่วมโชว์การแสดงนี้ด้วยค่ะ
ตื่นเต้นมากกับงานใหญ่ครั้งนี้แล้วก็ได้รับบทที่สำคัญแบบนี้ทั้งคู่เราก็
อืม
ตื่นเต้นเนาะ
ใช่ค่ะตื่นเต้นแล้วก็คือตอนนี้ตื่นเต้นไปถึงวันที่แบบว่ามีการแสดงแล้ววันจริงอ่ะก็คือคิดว่าน่าจะต้องตื่นเต้นมากๆแล้วก็งานก็ควรจะแบบอลังการแบบมากๆสำหรับการรอคอยแบบแน่นอนเลยค่ะ
ก็โชคดีที่เราก็ยังพอแต่งไทยขึ้นเพราะปกติเราก็จะแต่งเกาหลีอย่างเดียวเราออกเป็นแนวแบบว่าอินเตอร์
안녕하세요
บูมกับน้องพิงพลอยนะครับก็ขอฝากงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกไว้ด้วยนะครับก็สามารถมารับชมได้ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 29 มกราคมนี้สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
อยากให้ทุกคนนะคะมาให้กำลังใจเราสองคนเนาะกับการโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะยังไงก็มากันเยอะๆนะคะ
ครับ
พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
กลับมาช่วงนี้นะครับยังมีความสนุกให้ชมกันต่อไปชมกันเลยครับ
มาดูความเข้มข้นของละครแม่เบี้ย2ตอนสุดท้ายค่ะบอกเลยว่ามีเรื่องให้ลุ้นทุกฉากเมขลาเจอต้นตอที่ทำให้แม่ต้องเสียชีวิตแล้วค่ะหลังจากที่ตามหาตัวมานานสุดท้ายอนงก็ถูกจับมาสารภาพผิดจนได้ฉากนี้เจี๊ยบชมพูนุชต้องแต่งหน้าเอฟเฟกต์ให้ดูเป็นคนแก่ตาบอดข้างหนึ่งแต่สาเหตุเพราะอะไรเดี๋ยวรอชมนะคะแต่ที่ต้องมาลุ้นหนักๆคือความสัมพันธ์ของเมขลาที่มารู้ว่าชนะชนเกี่ยวพันกับการตายของแม่ซะงั้นเป็นอีกฉากที่พลาดไม่ได้เลยเพราะทีมนักแสดงรับส่งอารมณ์กันเต็มที่รอให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
เป็นครั้งแรกที่รู้ว่าแม่นางเอกในเรื่องตายยังไงใครทำยังไงบ้างแล้วก็ที่อีกปมหนึ่งพีคกว่านั้นคือชนะชนหรือไอ้แดงตอนเด็กมีส่วนร่วมในการฆ่าด้วย
โอ้ยมันคือแบบเราพยายามหาความจริงมาตลอดคือพี่เจี๊ยบเนี่ยเขาทำวีรกรรมไว้ตั้งแต่เรายังเด็กฆ่าลุงไม้แล้วเราเห็นกับตาทุกอย่าง
ครับผมก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับมาลุ้นกันครับว่าใครเป็นคนฆ่าคุณโกสุมครับ
แม่เบี้ย2ตอนสุดท้ายพลาดไม่ได้เลยค่ะเตรียมหลีกทางให้ไฮโซสาวสุดแซ่บและลินในละครฮักหลายไมเลดี้ที่แค่เปิดเรื่องมาก็ได้เห็นความแซ่บสุดจี๊ดของเธอเลยละค่ะโดยเฉพาะกับแม่ที่ไม่ค่อยถูกคอกันเท่าไหร่เพราะคิดว่าแม่รักสามีใหม่มากกว่าตัวเองฉากนี้ก็เลยจะได้เห็นอารมณ์วีนเหวี่ยงไม่ยอมคนของพระพายรมิดาปะทะกับปูมันธนาและเต้นันทศัยบอกเลยว่านางเอกเรื่องนี้ไม่ยอมใครง่ายๆพร้อมชนได้ทุกเมื่อค่ะ
แล้วแม่จะให้ลินย่อไหว้ขอโทษคนที่จะแย่งของลินเหรอ ไม่มีใครแย่งอะไรจากแกไปทั้งนั้นหรอกที่มันเป็นแบบนี้เป็นเพราะตัวแกเองที่ไม่เอาไหน
ความเกรี้ยวกราดความเอาแต่ใจของนางเอกนะคะว่า แม่ก็เอาไม่อยู่
ใช่ลูกดื้อมากค่ะหน้าตี
ด้วยตามเนื้อเรื่องคือเราจะไม่ค่อยถูกกับคุณแม่สักเท่าไหร่ใช่ก็เลยจะไม่ฟังแม่ก็จะมาเจอกันก็จะเหวี่ยงวีนกันอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ก็อยากจะดัดนิสัยเขานิดนึงแบบว่าเอาเงินมาลงทุนกับที่ร้านแต่ว่าร้านมันไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็หาแบบทำอย่างอื่นดีกว่าที่มันได้รายได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะเป็นภาพติดตาว่า นางเอกคนนี้เนี่ยเป็นก่อนที่เราจะไปเกิดเรื่องต่างๆเรื่องราวขึ้นจริงๆแล้วว่าเขามีนิสัยยังไงก่อนหน้านี้เราจะเปลี่ยนไปขนาดไหนก็ลองติดตามค่ะ
รอชมความสนุกของฮักหลายไมเลดี้ตอนแรกพร้อมกันคืนวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคมนี้เวลา 20:30 น.ค่ะแฟนๆเตรียมเฮฮารับวันเด็กกันตั้งแต่ 9 โมงกับซิทคอมเรื่องใหม่ผู้ใหญ่ซ่ากับยาใจที่ได้พระเอกอารมณ์ดีๆโหนธนากรมาชิมลางซิทคอมโบ๊ะบะครั้งแรกค่ะมาเจอกับจาด้าอินโตเร่คนนี้ขึ้นแท่นเจ้าแม่ซิทคอมเรื่องจังหวะ comedy มาเต็มแน่นอนเปิดตอนแรกมาก็เตรียมฮาปอดโยกกันได้เลยนะคะเมื่อหนุ่มดวงซวยอย่างพระเอกเขาต้องมาลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่รู้ว่าจะมีคนเลือกหรือเปล่านะ เสริมทัพสีสันสนุกสนุกด้วยเติ้ลปิติพล ไอซ์ณัฐสา เจเจธนศักดิ์และยังมีแก๊งตลกอารมณ์ดี ธงธงมกจก คิงนภัสปิงฟรุตตี้ แค่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่างานฮาจะหนักขนาดไหน แต่ใดๆเรื่องนี้ก็มีข้อคิดดีๆ สอดแทรกด้วยนะคะทุกคน
ก็เรื่องเนี้ยเป็น comedy เนาะแต่ว่าแต่ละตอนเนี่ยจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันที่เป็นปัญหา แล้วมันเหมือนกับก็มันก็ demonstrate ปัญหานั้นแล้วก็ <laughs> ภาษาไทยก็
แบบคติสอนใจ
เป็นคติสอนใจ
เป็นครั้งแรกที่เล่นซิทคอมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เล่น comedy แบบจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องขอบคุณโหน แล้วก็ต้องขอบคุณจาด้าด้วย แล้วก็ไอซ์ด้วยนะครับ
ฝากละครเรื่องผู้ใหญ่ซ่ากับยาใจด้วยนะคะ รับรองความสนุกค่ะ แล้วก็ทันเหตุการณ์แล้วก็ได้ข้อคิดดีๆด้วย ผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูดีค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ห้ามพลาดซิทคอมผู้ใหญ่ซ่ากับยาใจทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 9:10 น.ค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันเลยคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียงแต่ you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.